เออ ทุกคนเด็กอายุ 14 เสริมแอร์แบ็กแต่ที่พีคขั้นกว่าคือแม่เซ็นยินยอม เบลสาระเบล คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้เด็กหญิงอายุ 14 พาโลมานิโค โดยสถานะในตอนนั้นเนี่ยพ่อเด็กกับแม่เด็กเนี่ยหย่ากันแล้ว ก่อนเกิดเรื่องแม่ของเด็กได้โทรไปแจ้งกับพ่อเด็กว่า น้องได้ติดโควิดมาจากโรงเรียนทำให้ต้องกักตัวน้องไปอยู่ที่กระท่อม แล้วไอ้กระท่อมหลังนั้นน่ะมันเป็นที่อับสัญญาณไม่มีสัญญาณโทรศัพท์คุณพ่อเองเนี่ยคงจะติดต่อน้องไม่ได้นะ ซึ่งพ่อของเด็กเนี่ยก็เออโอเคอ่ะลูกเป็นโควิดต้องไป quarantine พ่อของเด็กรู้ตัวอีกทีคือเด็กตุยสู่ขิตไปแล้วท่ามกลางความงงงวย พ่อของเด็กก็ไปร่วมงานเขาดาวเห็นความผิดปกติกับร่างของน้อง รับไม่ได้สั่งเรื่องชันสูตร ปรากฏว่าย้อนกลับไปเมื่อตอนนั้น ตอนที่เขาโทรมาว่าลูกสาวติดโควิด คือวันที่ 12 กันยายนที่ผ่านมา แม่ของเด็กแอบพาน้องไปเสริมไฟคู่หน้า พร้อมกับเซ็นยินยอมเสร็จสรรพเพราะน้องอายุแค่ 14 เองนะอย่าลืม แต่หลังจากนั้นน้องมีอาการแทรกซ้อน มีสภาวะหัวใจหยุดเต้นสมองบวม ก่อนจะสู่ขิตไปในที่สุด เมื่อวันที่ 20 กันยายน แล้วคือร่างของน้องมีบาดแผลมีอะไรทำให้พ่อเนี่ยผิดสังเกตและรับไม่ได้และบวกกับว่าตนเนี่ยไม่เคยเซ็นยินยอมให้น้องไปเสริมอะไรเลย พ่อของน้องเลยทำการฟ้องทุกคนที่เกี่ยวข้อง และสำนักข่าวของเม็กซิโกรายงานว่า ที่พีคกว่าขั้นสุดขั้นกว่าอัลทราเลย คือแม่ของเด็ก มีความกิ๊กกิ๊กกักกักกับคุณหมอที่ผ่าตัดน้อง ยังไงก็แล้วแต่เรื่องนี้ยังเป็นเรื่องใหม่ยังไงเราก็ต้องติดตามกันต่อไปขอแสดงความเสียใจกับน้องด้วย